เชอริเดน 92E1 มิโนโทโรโมเดโน30 ปีว่ะ เจอดักไหม ปกติเจอดักตลอด ตอนนี้ไม่มีแฮะ ปกติจะมีเชอริเดนมาดักตรงนี้ เหลี่ยมเชอริเดนเลย นั่นไง มีจริงด้วย ไม่มีไม่ใช่เชอริเดน ถ้าเชอริเดนมาเล่นตรงนี้เล่นไม่มาสปอร์ต โอ้ย เข้าไหนวะเนี่ย อุ้ย เข้าหน้าอย่างนี้เลยเหรอ สวยเก็บหนึ่ง โดนหรือเปล่านะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโดนไม่โดน ไอ้นี่ลีน โอเค ยิงทิ้งไปด้วย สแนปนะเพื่อน ไม่สแนปเลย นี่เผื่อสแนปทำกี้โดนยิงก็เจ็บนะ เข้าดิ เข้าเลย let's go ไถ เอาบล็อก เสยมัน สวย ในเมืองเดี้ยงหมดเลย ที9โดนยิง ไม่โดนไหม ยิงเขาด้วย ถ้าอย่างนี้ขึ้นดีกว่า กี่15อยู่ไหนวะนะ อันแน่ ฮัลโหล สแนปไง อ้าว อ้าว มาย่างงี้ก็ เสีย WT ไปแล้วล่ะ เปิดจุดออน ปิดจุดออนเดี๋ยวนี้ ไม่ทันแล้ว รีบยิงเกินไป อย่ายิงเข้านะ เฮ้ย ใจแก โย่ แย่ละเจาะ 7-1 ไม่เข้า ไปเลย ชนหน้านะบอกไว้ก่อนนะไม่ถอยนะ เออ ชนหน้านะไม่ถอยนะ ถอยก็แพ้ดิ เข้มแน่นอน STB ตอนนี้ยิงเยอะมาก โอ้โหเอ็มไหม เหรียญหนึ่ง ถ้า3คิว ถ้าเก็บ WT ได้น่าจะ M อยู่ เสียดายอยู่เนี่ย